สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาหาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มีอีหยังมาให้เบิ่งจ้ะอืม แทนแทนแทน ซื้อมาแล้วพี่น้องไปจัดมาแล้วนะคะกล่องกะสิ อันนี้แน่มุนมุนอับยำแน่เพราะว่าเสี่ยงผัว ย่านผัวหูอืม ไปจัดมาแล้วพี่น้องอืมย้อน อยากได้ลูกแฮงย้อนแบบว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะเออเฮ็ดให้มันแบบว่าเราต้องเราก็อายุหลายแล้วเนาะเราต้องแบบว่าพึ่ง พึ่งแบบ นับวันนับวันไข่ตกเอาอะพี่น้องอืมนะเออรอบก่อนนะรอบที่มันผ่านมาคือว่านับวันไข่ตกอะมันอาจจะ ไม่ถูกต้องเนาะมันอาจจะคลาดเคลื่อนบัดทีนี้ก็เลย ซื้อที่ตรวจมาเลยจ้ะพี่น้องอืมเอาแบบชัวร์ๆไปเลย ซื้อแบบนี้ อยู่ที่อันอเมริกาเนาะจ้ะอยู่ที่ ตัวนี้มันสิอยู่ที่ สามสิบเก้า สามสิบเก้าจุดเหรียญกว่าๆเหรียญนะพี่น้องอืมตีไปสี่สิบเหรียญไปเลยอืมถ้าตีเป็นเงินไทยก็ สี่สามสิบสองประมาณพันสองจ้ะพี่น้องอืมประมาณพันสอง ข้างในมันก็สิเป็น แยกย่อยเป็นห่อน้อยแบบนี้จ้ะอืมจะเป็นจะเป็นที่แบบว่าแท่งตรวจเนาะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอันแกะแล้ว เดี๋ยวเด้อ แกะแล้วก็ไปไว้ใส่บ่ ในกล่องนี่ก็สิมีอันแบบนี้อยู่ยี่สิบอันจ้ะพี่น้องอืมอันนี้ที่ตรวจเยี่ยวเฮาอืมอยู่ยี่สิบอัน เฮาก็ ตรวจวันที่แบบว่า เขาก็จะมีบอกอยู่ในอันคู่มือว่าให้ตรวจ วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ที่ หลังจากที่เรามีประจำเดือนเนาะอันนี้จะเป็นแท่ง อันนี้จะเป็นแท่งตรวจพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะไปเอามาให้เบิ่ง อัน อันที่แกะแล้วจ้ะ เนี่ยอันที่แกะแล้วในในซองสีอันม่วงๆมันสิเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องอืม อืมในซองสีม่วงๆเฮีย เนี่ย แกะออกมาก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ แกะออกมาก็สิเป็นแบบนี้อันนี้คือว่า ให้เฮาอัน ไปจุ่มเยี่ยวเฮาอยู่หม้องนี้พี่น้องจุ่มอืม จุ่มเยี่ยวแล้วก็ ก่อนสิเอาจุ่มก็เอาอันใส่นี่ก่อนนะจ๊ะอืมมันสิมีอันคู่มือบอกนี่เสียบใส่กับแท่งตรวจแล้วก็จุ่มเยี่ยวแล้วก็รออยู่ประมาณ สามถึงห้านาทีพี่น้องมันก็สิเป็นรูป มันจะสิเป็นรูปเห็นบอกของข่อยข่อยตรวจมื้อวานจ้ะพี่น้อง ข่อยตรวจมื้อวาน เป็นรูปแบบหน้ายิ้มแฉ่งเออไม่หายสักทีตั้งแต่เมื่อวานพุ่น หน้ายิ้มแสดงว่าไข่ตกแต่เมื่อวานจ้ะพี่น้องอืมเมื่อวานตรวจมื้อแรกก็เจอเลยเจอตั้งแต่เมื่อวานเนาะไข่ตกแต่ว่าก็บ่ได้ มีอีหยังดอกพี่น้องไม่ได้ บ่ได้สามีก็บ่ได้ทำการบ้านดอกเพราะว่าสามีก็ อืมเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่จ้ะสามีติดอันนั้นอยู่ <laughs> เออหมดคืนจ้ะ ก็เลย บ่ได้ทำการบ้าน สามีอั่น ติดเกมอืมติดเกมเนาะ กะเมื่อวานตรวจก็เป็นหน้ายิ้ม บัดทีนี้ ข้อยก็สงสัยว่าข้อยสงสัยว่าเอ้าหน้ายิ้มเป็นหยังมันคือบ่หายไปนะพี่น้องเพราะว่าข้อยบ่เคยใช้เนาะเพิ่งซื้อใช้เป็นครั้งแรกเนาะก็บ่ได้ อันอ่านข้อข้อไอ้คู่มือเออบ่ได้อ่านคู่มือมันว่าเออทำไมมันขึ้นหน้ายิ้มตลอดเวลาคือว่าหน้ายิ้มนี่มันบ่หายไปเลยนี่พี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังยิ้มอยู่ตอนทุกมื้อทุกมื้อนี่เห็นบ่อืม บ่หายไปจ้ะอืมข้อยก็เลยเอาลองอันเอาอันใหม่มาตรวจ มันก็ยังอยู่อันนี้คือเก่าจ้ะอืม เอาเยี่ยวใส่อันใหม่นี่มาตรวจเนี่ย ทางเข้าไปมันก็อยู่แบบนี้คือเก่าบ่กระพริบบ่บ่อีหยังเนี่ยเป็นแบบนี้คือเก่าหน้ายิ้มตลอดเวลา ข้อยก็เลยไปอ่านใน Google จ้ะพี่น้องอืมไปอ่านใน Google จังรู้ว่าถ้า เครื่องนี่ เจอหน้ายิ้มแล้วมันจะยิ้มอยู่ประมาณสองมื้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มันจะยิ้มมันจะยิ้มไม่รอให้คุณผู้ชายไปทำการบ้านยิ้มยิ้มรอตั้งสองวันเนาะยิ้มรออยู่ประมาณสองมื้อมันยังจะหายไปนะพี่น้องอืมแต่ข้อยยิ้มรอมื้อนึงแล้วข้อยยังบ่ได้ได้อยู่เออเหลืออีกมื้อนี้มื้อนึงนี่จักสิได้บ่ได้เนี่ย คุณผู้ชายก็ กำลังติดอย่างหนักหน่วงเว้าบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นจะรู้ตัวเว้าเสียงดังบ่ได้จ้ะอืม แล้วพี่น้อง ใส่ไปแล้วสี่อันอืมเพราะว่าบ่ได้อ่านคู่มือถ้าอ่านคู่มือแล้วสิได้ได้ใส่อันเดียวมันก็เลยเสียถิ่มไปซื่อๆสามอันเพราะว่าใส่บ่เป็นจ้ะพี่น้อง <laughs> บัดนี้ใส่เป็นแล้วอืม มันก็ดีได้จ้ะมันก็ดีแบบว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบ มีมีอิหยังกันแบบว่า เราอยากได้ลูกเนาะเราก็ต้อง เอาวันที่วันเราไข่ตกนะพี่น้องอืมเดี๋ยวสิบอกว่าผู้ใดบ่เคยซื้อมาเนาะ ถ้าถ้าอันเป็นรูปแบบนี้ขึ้นรูปแบบนี้ก็สิหมายถึงว่า คือบ่มีไข่ตกเนาะจ้ะคือไม่มีผลถึงแม้ว่าเราจะมีแบบมีเพศสัมพันธ์มีอิหยังกันในมื้อที่มันขึ้นแบบนี้เฮาก็สิบ่ตั้งท้องจะไม่มีโอกาสตั้งท้องเนาะก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะอืมเขาว่ามาแบบนี้ หรืออาจจะตั้งท้องก็บ่รู้คือกัน <laughs> แต่ถ้ามันขึ้นรูปแบบนี้เราจะโอกาสตั้งท้องคือไม่มีน้อยมากว่าซั่นเถาะอืมถ้ามันขึ้นรูปหน้าแบบนี้แล้วก็มันจะกระพริบจ้ะพี่น้องอืมถ้าตรวจวันอื่นๆถ้าขึ้นรูปหน้ายิ้มแล้วก็กระพริบกระพริบในอันในเครื่องนี่เนาะมันก็หมายถึงว่า มีโอกาสมีโอกาสตั้งท้องจ้ะพี่น้องอืมมีโอกาสตั้งท้องอืมถ้ามันขึ้นรูปหน้านี่คืออันมันขึ้นอยู่ในเครื่องที่ข่อยพี่น้องหมายถึงยิ้มแฉ่งเนี่ยหมายถึงว่าวันนั้นแหละคือวันไข่ตกของเราไม่กระพริบเด้แบบนิ่งๆเลยนะยิ้มนิ่งๆหมายถึงว่าวันนั้นเป็นวันไข่ตกของเราให้เราทำการบ้านณวันนั้นนะพี่น้องเออเอาไปเสี่ยงไว้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องมาเว้าสู่ฟังก็สิมีอันอยู่อเมริกาสิมีขายอยู่สองแบบสิมีอันแบบยี่สิบแท่งอืมเอาบ่แม่นมีสิมีแบบสิบแท่งข่อยซื้อมาแบบยี่สิบแท่งจ้ะพี่น้องแบบแบบสิบแท่งนี่มันสิอยู่ประมาณนั้นสามสิบเหรียญอืมสามสิบเหรียญได้สามสิบแท่งแท่งตัวสีอันม่วงๆอ่ะพี่น้องแท่งตัวสีม่วงๆใส่ละรื้อเข้ารื้อออกอยู่อันนี้มันสิได้สิบแท่งถ้ามีสิบแท่งนี่มันจะอยู่ประมาณสามสิบเหรียญพี่น้องสามสิบเหรียญก็ตีเป็นเงินไทยก็เก้าร้อยเนาะถ้าเป็นยี่สิบแท่งมันจะแค่สี่สิบเหรียญเขาก็เลยเอาเป็นยี่สิบแท่งมาพี่น้องอืมไว้จะใส่แบบได้หลายเดือนจังซี้นะจังคุ้มนั่นล่ะอยากได้ลูกหลายพี่น้องเห็นอั่นเด็กน้อยฝรั่งเนาะพ่อแม่เขาอั่นพาไปช้อปปิ้งเออแนมแนมแล้วแนมอีกแนมจนว่าแนมเบิ่งลูกเขานะแต่ละมื้อละเว็นเด็กน้อยฝรั่งมันเป็นตาฮักเนาะตาแบบสีอั่นฟ้าๆตาสีน้ำเงินจั่งซี้นะอืมตาสีแบบคือตุ๊กตาน่ะพี่น้องอืมเป็นตาฮักทุกคนเลยเด็กน้อยฝรั่งแนมจนว่าแนมเบิ่งลูกเขาอยากได้ลูกหลายก็ก็คือสงสัยเดะว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าคืออั่นอันลูกฝรั่งเนาะฝรั่งส่วนมากลูกจะดกมากๆเลยพี่น้องอืมลูกดกอีหลีพาไปช้อปปิ้งสามคนสี่คนอายุไล่เลี่ยกันแค่อันคล้ายๆว่าหัวปีท้ายปีเลยเดะเออแล้วก็เลยแบบอิจฉาเขาอะนะก็เลยแบบบ่ได้บ่ได้นะเราแบบก็อายุเยอะแล้วเราต้องเอาจริงแล้วว่าซั่นเถาะเออแล้วจ้ะพี่น้องกะคุณผู้ชายก็บ่เป็นใจ พี่น้องคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะ อืม แล้วพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ